กล่าวเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย ล่าสุดนะครับได้มีการปล่อยตัวชาวต่างชาติที่เข้าข่ายตกเป็นเหยื่ออีกจำนวนกว่า 261 คน โดยทางการเมียนมาเนี่ยได้ประสานขอส่งตัวมาที่ไทยครับซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็ได้มีการเดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการตรวจสอบก่อนที่จะส่งกลับประเทศคาดนะครับว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 1 เดือนนะครับกองกำลัง DKBA ได้นำตัวชาวต่างชาติที่เข้าข่ายว่าจะตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์จำนวน 261 คน อย่างเช่นชาวเอธิโอเปีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย บราซิล เนปาล เคนยา ปากีสถาน รวมไปถึงบังคลาเทศนะครับ ในเมืองใหม่โกไซของเมียนมาเนี่ยเอามาส่งที่ท่าขนส่งสินค้าเอกชน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตากจากนั้นนะครับทั้งหมดก็ได้ข้ามมายังฝั่งไทยนะครับโดยมีทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดตากรับตัวแล้วก็นำตัวขึ้นรถบรรทุกที่เตรียมไว้จำนวน 10 คันนะครับก่อนจะนำทั้งหมดเดินทางต่อมาบริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระเพื่อตรวจสอบจำนวนแล้วก็คัดกรองคัดแยกว่าคนไหนเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไรโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมไปถึงด่านตม.ตากร่วมกันทำงานหลังจากนั้นครับก็นำตัวทั้งหมดไปที่มทบ 310 วิทยาลัยเกษตรตากและรวมไปถึงกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตากเข้าสู่กลไกส่งต่อระดับประเทศต่อไปนะครับเพื่อการช่วยเหลือแล้วก็คุ้มครองผู้เสียหายหรือเป็นกระบวนการที่มีชื่อว่า NRM ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านยืนยันว่าชาวต่างชาติที่ถูกส่งตัวเข้ามาในไทยตามที่ทางการเมียนมามาประสานมานั้นจะมีการตรวจสอบก่อนส่งกลับประเทศว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกหลอกมาจริงและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมไปถึงการยืนยันว่าจะไม่มีการตั้งศูนย์อพยพแต่จะเป็นลักษณะในการส่งกลับประเทศต้นทางโดยเมียนมานั้นส่งรายชื่อรวมไปถึงพาสปอร์ตมาให้ด้วยครับซึ่งนอกจากนี้นั้นทางจีนยังได้มีประเทศอื่นๆแล้วนะครับมาประสานทางสถานทูตประเทศอื่นๆมาประสานเพื่อช่วยเหลือโดยตรงแล้วก็จะดูแลคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ3สัปดาห์หรือไม่เกิน1เดือนทางด้านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยนะครับว่าการเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ7มาตรการเข้มการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองถูกหลอกลวงหรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมายและอาชญากรรมข้ามชาติรวมทั้งมาตรการของรัฐบาลเรื่องของการตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงการงดส่งออกน้ำมันเป็นการกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งเมืองเมียวดีของเมียนมาก็ทำให้กลุ่มแก๊งดังกล่าวนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนักครับส่งผลในเชิงบวกต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีและท่านก็ยืนยันว่าจะยังดำเนินการเดินหน้าปรับมาตรการปราบปรามกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไปต่ออย่างเต็มกำลังเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้พยายามรุกคืบนะกดดันทุกวิถีทางทั้งเรื่องของการลาดตระเวนปราบปรามต่างๆและให้เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วเนี่ยก็อยากขยายผลไปในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ส่วน